และคณะ ซึ่งมีจิตเมตตามามอบผ้าห่มกันหนาว ให้กับราษฎรในพื้นที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเลิงใส ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอภูหลวง อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
โครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าครับ และก็
ดูพอก็พอช่วยได้บ้าง
ครับได้ผ้าห่มแล้ว
ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาส ที่แวะลงมา ในการมารับแจกเสื้อ ผ้าห่มกันหนาวเนี่ยก็ อาจจะดู คุณค่าของวัตถุก็คงไม่มากนะครับแต่ก็คงช่วยเหลือได้บ้างเวลาเรายามหนาว นะครับแต่มันก็เป็นเพียงมันเป็นการถึงแสดงถึง ไมตรีจิตหรือความเอื้ออาทรห่วงใยนะครับทางกองทัพบกก็ได้ พยายามที่จะจัดหา จัดสรรงบประมาณมาจัดหาแล้วก็ไม่ว่าทางกระทรวงมหาดไทยหรือทุกภาคส่วน นะครับวันนี้ก็มีทางภาคเอกชนก็คือกลุ่มเซ็นทรัล โจทย์สุดท้ายคือใช้เนื้อที่ให้น้อย แต่ได้ผลผลิตที่มีราคาเท่าเดิม มันก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ลดรายจ่าย
ดำเนินการ มา จากการ จำนวนประชากรช้างนะครับจากแต่เดิมนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 นะครับทางสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงได้สำรวจช้างนะครับพบว่าช้างป่าภูหลวงมีอยู่50ตัวนะครับ ครับหลังจากนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับพบว่าช้างป่ามีอยู่98ตัวนะครับแล้วล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2555 เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับช้างป่าภูหลวงมีอยู่105ตัว
ถนนใหญ่
จุดไหน
ได้ดิ ได้
ผ้าเย็น
ไม่สูงแต่มันแตกหน่อ
ครับผมแต่เงา จะแตก ทุกข้ามจะดึงข้างต้น ตัดจำเลย